นี่เป็นครั้งที่ผมมาขอร้องกันจริงๆก็ขอร้องหลายครั้งแล้วล่ะแต่ครั้งเนี้ยเพราะเห็นว่าวิกฤตมันกำลังเข้ามาใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้อัตราการเสียชีวิตของเราเลขสองหลักแต่เริ่มสังเกตแล้วนะครับว่ามันเป็นยี่สิบกว่าปลายๆแล้วนะครับถ้าเมื่อไหร่มันแตะสามสิบเมื่อไหร่มันแตะห้าสิบแล้วบางทีเราดึงไม่กลับแล้วเสียชีวิตขนาดนั้นเนี่ยหมายความศักยภาพทุกอย่างมันเต็มมันล้นไม้ล้นมือแล้วต้องรีบทำตอนนี้ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเราอย่าแพ้ไวรัสหากประเทศใดประเทศหนึ่งคนในประเทศนั้นฉีดวัคซีนเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะเริ่มเห็นผลของวัคซีนในเชิงบวกแล้วแต่ถ้ายังฉีดหยุมหยิมหยุมหยิมน้อยๆอยู่เนี่ยผลวัคซีนจะยังไม่ชัดถ้าเมื่อไหร่เราฉีดไปได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศสำหรับประเทศไทยโอกาสที่โควิด สิบเก้า จะสลายไปจากประเทศไทยหรือน้อยมากก็จะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นเราถึงใช้คำว่าวัคซีนช่วยชาติฉีดวัคซีนช่วยชาติไม่ใช่ตัวฉันเองอย่างเดียวแต่ป้องกันตัวท่านถ้าเกิดติดแล้วไปกระจายให้คนอื่นจนถึงณวันนี้ฉีดกันมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านแล้วนะภาวะแทรกซ้อนจากวัคซีนเนี่ยจริงๆคือน้อยมากเพียงแต่พอมันเกิดปุ๊บคนก็จะไปพูดกันเยอะถ้าเราจะพูดถึงภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงในตะวันตกเนี่ยตัวเลขประมาณสี่ในหนึ่งล้านในอเมริกาฉีดไปตอนนี้กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไม่มีตายแม้แต่รายเดียวที่ยืนยันว่าเป็นจากวัคซีนงั้นจริงๆต้องบอกว่าหนึ่งล้านโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงไม่ใช่ตายนะคือหนึ่ง หนึ่งในหนึ่งล้านแต่โควิด สิบเก้า เวลานี้เป็นหนึ่งร้อยคนเสียชีวิต สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสอง คนตีตัวเลขสองตรงๆก็ได้หนึ่งร้อยคนตายสองคนอันนี้หนึ่งล้านคนงั้นมันต่างกันเยอะมากเวลาฉีดไปหนึ่งล้านคนและเกิดปัญหาหนึ่งคนไอ้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ไม่คุยกันเราพูดแต่หนึ่งคนก็เลยทำให้คนไม่ฉีดแต่ที่ผมต้องมาพูดเพราะว่าท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าการที่ท่านไม่ฉีดมันไม่ได้มีผลต่อตัวท่านอย่างเดียวนะมันมีผลต่อคนที่อยู่รอบตัวท่านด้วยที่สำคัญมีผลกับทั้งประเทศงั้นถ้าเราไม่รีบหยุดกระบวนการทั้งหมดกระบวนการทั้งหมดคือต้นน้ำปิงวังยมนาถถ้าตราบใดยังขุ่นเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาขุ่นแน่อยากให้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาหายขุ่นไม่ใช่มานั่งแกว่งสารส้มที่แม่น้ำเจ้าพระยาถ้าตราบใดปิงวังยมนาถยังขุ่นมากไม่มีทางแกว่งยังไงก็ไม่จบมีทางเดียวทำให้ต้นน้ำใสถ้าต้นน้ำใสปลายทางสะดวกปลายทางในที่นี้คือโรงพยาบาลต้นน้ำปิงวังยมนาถคือคนไทยทั้งประเทศถ้าเมื่อไหร่คนไทยทั้งประเทศไม่ขุ่นถ้าพูดกันตรงๆตรงนั้นน้อยปลายทางทำงานเบาขึ้นเมื่อทำงานเบาอุปกรณ์ต่างๆก็เพียงพอผมขอเป็นตัวแทนเลยพวกเราบุคลากรด้านสุขภาพไม่ใช่เฉพาะหมอพยาบาลอย่างเดียวนะครับผมคิดว่าเราทุกคนยินดีช่วยยินดีเต็มที่เพื่อให้คนไทยยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นยังมีสุขภาพที่ดีงั้นเราทุกคนยอมเหนื่อยเพราะนี่คือหน้าที่ของเราแต่วิธีหนึ่งที่จะทำให้พวกเรามีกำลังใจดีขึ้นไม่ใช่แค่ของมาให้แต่ถ้าเมื่อไหร่จำนวนคนติดเชื้อน้อยลงนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจที่จะสู้ต่อก็ขอทุกคนนะครับไม่ต้องเป็นแพทย์พยาบาลท่านก็ช่วยประเทศได้เหมือนกันโดยการดูแลตัวท่านเองอย่าให้เป็น